เฮ้ยเอาจริงๆอันนี้ไม่บอกใครแอบไปเรียนครับ
ฮะ
แอบไปเรียน
เรียนอะไรเรียนอะไร
เรียนพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยแหละครับ
โอ้ย
ที่บอกที่ได้ไหม
จริงๆที่ค่ายส่งไปเรียน
อ๋อ
เรียนกับครูโอครับชื่อครูโอครูโอใช่ครับครูโอ
อ๋อ ครูโอ เขาชื่อสถาบันอะไรครับ
แกน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็น
กูอยากนั่งหลังตรงขึ้นมาทันทีแล้ว
ฟรีแลนซ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่แบบเหมือนแกก็สอนแบบพี่แพทพี่หนุ่ม
อ๋อ
อะไร
อ๋อ
อะไร
อ่า
ทางนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับครับ
คือตอนแรกอะมันจะมียุคประมาณแบบ ตอนนั้นคอนเสิร์ตอะไรว่ามันไก่มาก
มันไก่มาก
มันไก่มากยุคนั้นมันไก่มากครับเป็นแบบที่จัดที่เหมือน
อ่า อ่าอ่า
เขาชนไก่
เขาชนไก่ใช่ใช่แล้วก็
ครับ
<coughs> ตอนนั้น ผมคิดว่าพี่นิกน่าจะแบบรู้สึกว่าแอร์มึงควรพัฒนาอะไรของมึงแล้วได้แล้วอะไรประมาณถึงได้เหมือนว่าปล่อยเซอร์มาสักพักแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาอยากให้เหมือนว่ารู้สึกว่าอยากให้ผมข้ามไปอีก step หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลย
อ่าอีกเลเวลหนึ่งไป
มาคุยผมว่า แอร์ลองไปเรียน acting ไหมผมก็ไม่ get ว่าเรียน
อ๋อ
acting แล้วกูไป
นักร้อง
เรียน acting ทำไมวะกูไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นนักแสดงใช่ไหมเราเล่นแล้ว
เออเออ ไม่ใช่อ่าใช่
ผมก็ไม่ค่อย get เขาก็เลยแต่ลองดูก็ได้อะลองดูไปเรียนเป็นคลาสตัวต่อตัวครับกับครูโอ
อืม อืม
เรียนอยู่ข้างตึกแกรมมี่จำได้ว่าตอนเรียนประมาณ5 ครั้งเลยวันนี้
อ่าฮะ
<coughs> ก็ เรียนไปตอนนั้น ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ใหม่มากครับ
อือฮึอือฮึ
อืม
เขา เอาวิดีโอ ที่ไปเล่นมันไก่มากเนี่ยเปิด
อืม
เปิดให้เราดูนะพี่
แล้วดูแล้วนั่งแล้วก็นั่งดู
ที่แอร์ที่แอร์ไปเล่นเองอะนะ
แล้วเขาก็วิจารณ์ว่าทำอะไรเนี่ยไหนลองเล่นคอนเสิร์ตให้ดูหน่อย
อ่า
ฮะ
บนเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนี้ย
อ่าอ่า
ครับ
ครูโอนั่งอยู่นี่
ครับ
<coughs> อ้าวแอร์เล่นเลยตั้งแต่ต้นยันจบโชว์เปล่าๆเพียวๆไม่มีกีตาร์ไม่มีไมค์พี่เลย
อ่า
ยืนหน้าห้องอะนะ
เดินหน้าห้องเดินขึ้นมาทำอะไรก่อนจะพูดอะไรก่อน
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับก็ต้องแสดงเหมือนต้องแสดงให้เขาดูเลยว่า
อ่าฮะ อืม
ก็แบบโห ก็ยากเหมือนกันนะพี่
แล้วพี่เขินไหมแล้วพี่เขินไหม
อืม
ก็งงอ่ะ
แล้ว พี่ทำไงต่อผมจะเดินขึ้นเวทีแล้วผมเอาสวัสดีครับทุกคนอะไรอย่างนี้เหรอหรือยังไง
งง คือ ทุกอันนะครับครูสอนว่าคือเราต้องเตรียมการหมดเลยไม่ใช่ปล่อยเซอร์
เอาเหรอ
ใช่ครับจะพูดอะไรคำแรกเนี่ยคิดหรือยังวันนี้ขึ้นไปพูดอะไรคำแรก
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ใช่ครับ ผมก็แบบเพิ่งรู้นะแบบ
เออเออเออ
จริงๆควรจะจริงๆอาจจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดเราจะรู้ว่าเราจะพูดอะไรก่อน
เออ
นั่นนี่
ถ้าเราเตรียม
อ๋อจะดี
ดีดี
ถ้าเรา
กว่า
ดีดี
เตรียมจะดี
ไหมคำนี้เออ
ดีดีเออ
กว่าไหมจะดีกว่า
จะดีกว่าไหม
ดีกว่าไหมอ่าดี
ไหมถ้าเราเตรียมไปทุกอย่าง
เออ
แบบ
อืม
เหมือนมันจะเหมือนมีสคริปต์ล็อกไว้ประมาณนึงแต่ว่ามันก็ต้องดูหน้างานจริงใช่ไหม
อ่าครับ
อ่า
แต่ว่าหลักๆ 80% เนี่ยต้องเตรียมไว้แล้วอะไรเงี้ย
อื
ครับ
ม
โอเคโอเคผมเริ่ม get
อันนี้คือสิ่งที่ได้มาจากการไปเรียน
เรียน
เรียนครั้งนั้นแล้วก็ ยังไม่ได้เรียนอะไรบุคลิกภาพอะไรตอนนั้นก็เรียน ก็ต้องไปพัฒนาบ้างไปพัฒนาเรื่องแอร์ไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
อืม
แอร์ไป มีจุดด้อยอะไรเขาก็แบบไปปรับอะไรประมาณนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยแอร์เพิ่งมาเรียน
อ่า
เหมือนแอนน่าจะขอเขาไปเรียนอีกครั้งมั้งรู้สึก น่าจะประมาณ2-3 ปีที่แล้วครับก่อนโควิด
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ก่อนโควิดรู้สึกว่าเอ้ยผมก็อยากดูว่าตอนนี้ผมเป็นยังไงอยู่อะไรเงี้ย
อืม
<coughs> ก็เลยเหมือนขอเขาไปเรียนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
บุคลิกกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
เฮ้ยเราไม่ได้เรียนนานแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ๋อ
เรียนครั้งนึงมันแค่แบบ5 ครั้งเองเจอครูแค่5 ครั้งเอง
อ่
อ่า
แล้วแพงด้วยนะไม่ถูกนะ
า อื
โอ้จะทำให้ตัวเองดู
ม
5 ครั้งนี่ประมาณแสนนะ
ดี จะทำให้ตัวเองดูดีดูมีบุคลิก
ครั้งละชั่วโมงอะ
อ่า
เออ
เดี๋ยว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  ยังไงนะพี่นี่ผมกำลังคิดว่าผมไม่ต้องผมควรไปเรียนเนี่ย
ไม่ถูกเลยพี่ ครั้งนึงแบบประมาณ 20,000อะนั่งแล้วไม่ได้แบบคือเหมือนพบหมอจิตวิทยาครับเหมือนแบบนั่งคุยไม่ได้มีห้องมีอะไรนั่งคุยนะครับแฟน
เออ อืม
นั่งคุยกันอย่างเงี้ย
อ่ะ สิ่งที่แอร์ไปเรียนแล้วแอร์เชื่อครูเขามีอะไรบ้าง
สิ่งที่รู้สึกเปลี่ยนเลยพอไอ้ไม่เจอครูนานนะครับเดินตอนนั้นเนี่ยไว้ผมยาวนิดนึงอย่ายาวกว่านี้ยาวกว่านี้จะ
อ่า อ่าประมาณนี้
อ่า
ยาวกว่านี้นี่ประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกตอนนั้นไม่รู้จะไว้ผมทรงอะไรก็เลยวันนั้นจำได้ว่าเดินมัดจุกเป็นเหมือนต้นมะพร้าวเข้าไป
อ๋อฮะ
อ่า
แล้วก็แต่งตัวที่เราคิดว่าเราดูดีในวันนั้น
โอเค
อืม
ในสภาพวัน
ในชั่วโมงนั้น
อืม
นั้นก็รู้สึกว่าวันนั้นจะแต่ง
อ่ะ
น่าจะเป็นเสื้อโปโลสีดำติดกระดุมแล้วก็กางเกงยีน
อืม
ขาแบบม้านิดๆเข่าขาด
ครับ
เดี๋ยวขอนึกแป๊บ
ถุงเท้าหนังเอ้ยเราไม่ใช่ถุงเท้าหนังรองเท้าหนัง
โอเคโปโล
อ่า
รองเท้าหนัง
รองเท้าหนังรองเท้าหนังเนี่ยใส่อยู่แล้วใส่ปกติอยู่แล้วใส่มานานละ
อ่าฮะอ่าฮะ ทรงใช้ทรงนี้ป่ะทรงที่โกยมาข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ ไม่ใช่ อันยุคหลังจากนั้นละ
สไตล์
อ๋อหลังจากนั้นอ่า
หลังจากนั้น ละ
ออกวินเทจวินเทจหน่อยนะมันมีขาบานมีหนังเท้าหนังมีเสื้อแบบมีโปกอย่างนี้
อ่า อ่าแล้ว
เป็น
มีโปก
แล้วพอเรา
คือภาพพุทธอย่างนี้นี่
อ่า
มี
อย่าง
อ่า
โปกอย่างเงี้ย
นี้แต่ว่าตัวจะรัดกว่านี้
อ่า
เสื้อจะเล็กกว่านี้แล้ว
อ่า
อ่านึกออกละนึกพอจะรู้
ก็ เอาเสื้อไว้ในผมจะเอาเสื้อไว้ในผม
เสื้อไว้ในด้วย เออ
อ่า
แต่งนั้นอยู่แล้ว
เออเออโอเคโอเคโอเค
อ่า
ครูทักคำแรกเลย แอร์เธอไปตัดผมก่อน ไล่ไปตัดผมกันเลย
ไอ้ข้างล่างนี่ผ่านหมด
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วเออ
เจอคำแรกเลยแอร์สวัสดีครับครูโอ ครูมองผม ไปตัดผมก่อน
ไปตัดผมก่อนเลย
ไล่ไปตัดผมก่อนเลยผมก็แบบอะไรวะมันไล่
ต้องเดี๋ยวนั้นด้วยใช่ไหม
ก็ผมอีกวันผมกลับไปวันนั้น
อ๋อ
ผมก็ตัดเลย
แต่เลย
อ๋อ
ใช่ใช่ก็นั่งคุยกับเขาว่าแบบเอ้ยก็มานั่งประมาณว่าคือที่เรียนเนี่ยคือรู้สึกว่า พยายามหาเขาพยายามหา เขาเรียกว่า เป็นแอร์ที่เวอร์ชัน the best
อ
เป็นืเวอร์ชันเป็นแอร์นั่นแหละแต่ว่าเป็นแอร์ที่ดีกว่าวันนี้
ม อื
อืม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 
ม
จริงๆต้องขอบคุณครูโอมากเพราะว่าถ้าครูโอไม่พูดอะไรหลายอย่างที่เดี๋ยวจะแชร์ให้นะว่าครูโอพูดอะไรกับผมบ้าง
อืม
ครับครับ
คนรู้อีกแล้วนี่คนรู้อีกแล้วเออ
ว่าแบบจริงๆทุกคนเป็นเวอร์ชัน
เออ
the best ของตัวเองได้
อ๋
เออ
ทุกคน
อ
อ่ะเป็นได้เป็นได้
เป็นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมหรือว่า
อืม อ่า
พี่
ทุกคน
อ่า
ป้อมก็เป็นได้
เป็นได้เป็น
อ่าฮะ
โ
ได้เป็นพี่ป้อมเวอร์ชัน
อ่าฮะ
อเค
แบบ
The best
the best แบบ
โอเคโอเค
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
ตกบาลเลยเนี่ย
พี่ป้อมเนี่ยเป็นคนที่บุคลิกภาพดุกดิกอะครับดุกดิกมากใครดูก็จะรู้แหละว่าพี่ป้อมจะ
ครับ
เออ
ขยับนู่นขยับนี่มากอันนี้ก็มีคนทักหลายคนเหมือนกันว่าควรจะไปเรียนนะเว้ยอะไรเงี้ยควรจะไปควรจะรู้อย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะ
อย่างนี้เขามีสอนเรื่องแบบนี้ไหมครับเรื่องการวางตัวเรื่องการเดินการยืนการนั่งอะไรหมดเลยใช่
มีครับมีครับ
ไม่
ไหม
มี
ต้องให้คนอื่นสอนหรอกกูก็สอนมึงได้เฉพาะมึงคนเดียวเดี๋ยวกูสอนให้
โอเคแต่ดื้อเว้ย
เออ อ่ะเอากลับมาเรื่องแอร์ก่อน
อ่า อ่าฮะ
แล้วแอร์เลือกที่จะเชื่อเขาเลือกที่จะเชื่อครูเพราะอะไร
คือแอร์ คือแอร์มองว่า แอร์ตั้งใจมาเรียนเนี่ยแอร์ก็ต้องควรจะฟังครูถูกไหมครับ
อ๋อเราตั้งใจมาเรียน
เพราะคน request เองว่าเฮ้ยผมอยากเรียนนะ
เออ
ไม่ใช่แบบเฮ้ยโดนบังคับเฮ้ยมึงมาเรียนดิอะไรเงี้ยแต่ถ้า
อืม
อ๋อ
โดนบังคับมาเรียนแล้วเราไม่เชื่อครูเนี่ยเราก็รู้สึกแบบ
อืม
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อ่าเราเลือกมาเรียนแล้วเราก็
ครับ
ใช่ใช่ก็เลยแบบเรา
เลยเชื่อเขา
อืม
ควรจะไม่ได้แบบ
อืม
ปิดกั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยฟังก็เราก็มานั่งคุยอย่างเงี้ยครับแล้วก็หาไปเรื่อยว่าเฮ้ยคุณจะเป็นแอร์คือใครเขาถามผมแอร์คือใคร
ครับ
เอาตอบ
อืม
ตอบว่า
ผมก็แบบกูคือใครวะ
อืม
เป็นใคร
อ่าเป็นใคร
มีความสำคัญยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเหมือนแบบเหมือนจิตวิทยาให้ผมนั่งนึกแล้วผมก็ตอบบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะไม่ใช่ว่าผมตอบได้นะ
อ่า อืมอืม อ๋อ โอเค
เป็นใครแล้วคุณยังไงเหรออะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วสมมติถามพี่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่า
<laughs> ใช่ไหมแบบใครป้อมือใครอะไรเงี้ย
โม่คือใครวะ
แล้วคุณเป็นใครอ่ะคุณบอกให้คนรู้เดี๋ยวว่าคุณคือใคร
เออ ป้องก็จะต้องตอบไปแบบว่าผม
พอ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 
เออได้ครับ
พอกูจะฟังเขากูจะฟังเขา
ผม อ่าโอเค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 คือ
<laughs> ผมอ่ะตอบไม่ได้ผมบอกเลย
ผมยังไม่ทันได้ผมอะไรเลยโถพี่ปิ๊ดอ่ะ
ผมตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้
เออ
มันเหมือนจะตอบได้ลวกๆแต่จริงๆถ้านึกดีๆตอบไม่ได้
ใช่ ตอบไม่ได้อืม
มีเป็นใคร
จากวันนั้นที่ตอบไม่ได้แล้วพอเราไปเรียนแล้ววันที่เราตอบได้เราตอบ
เรียน 5ครั้ง
เออเราตอบได้เลยไหม
ก็เราก็หากันมาเรื่อยๆครับช่วยกันเหมือนนั่งคุยหา character เลยว่าจริงๆแล้ว
อืม
แอร์ควรจะมี character แบบไหน
อืม
จริงๆจบคอร์สนั้นน่ะคือ อย่าโอเคหลังจากวันแรกผมเชื่อครูผมไปตัดผมเลย
อืมอืม
อ่า
ผมกลับไปตัดผมเลยจริงๆผมอาจจะอยากตัดอยู่แล้วก็ได้แต่ผมแค่ไม่รู้ว่าผมจะตัดทรงอะไร
อ๋อ
ก็เลยแบบไว้แม่งไปเรื่อยๆอะไร
อ่าโอเคโอ
อ่
เงี้ยวะ
เค
า
คราวนี้มีคนมาพูดให้โอเคมึงต้องไปตัดแล้ว
อ่า
อ่า
เพราะ
มั่นใจแล้ว
อ่า
ว่าอันเนี้ยไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
แล้วก็กลับไปตัดวันนั้นเลยแล้วอีกวันนึงก็มาเจอครูเลยครูบอกดีขึ้นแต่ยังไม่ใช่นะ
ครับ
อ๋อ
อืมอ่า
ยังไม่ใช่ตอนนั้นก็จะตัดนี่ก็ทรงประมาณนี้แต่
คล้ายๆกัน
อ่าอ่า
จะสั้นกว่านี้นิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่
อืม
แต่ดีขึ้นแล้วนะแต่
อ่
อืม
ยังไม่ใช่
า
ก็ต้องมานั่งหาสีว่าแอร์เป็นคนสีอะไรอ่ะอะไรเงี้ย
ฮะเขาถามแบบนี้เลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ครับมันจะมี แบบบางอย่างที่เราไม่รู้เยอะมากเลยพี่หมายถึงว่าแบบอย่างเช่น ใส่แอร์ใส่สีไหนแล้วคนเห็น
คำว่าคนเห็นนี่คือคนก็รู้สึกประทับใจกับเราใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
อ๋อ
ใช่ใช่
อืม
ครูว่าเดี๋ยวนะผมขอนึกอนุญาตนึกนึง ครูว่าตอนทุกวันนี้คนยังไม่เห็นแอร์ เขาพูดอย่างนี้
คนยังไม่ปิ๊งอะแหละ
คนยังไม่เห็นแอร์เขาใช้คำประมาณนี้นะครับยังไม่เห็น
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็จริงที่เขาพูดเลย
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่าก็ต้องหา character อะไรบางอย่าง
อืม
ที่เป็นแอร์
อืม
ที่บางทีแบบบางทีเราไม่ทันคิดเลยมาเลยว่าเอ้ยเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้เหรอเราก็
อืม อืม
ชอบอะไรเราก็ใส่ตามนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ <coughs> สุดท้ายเนี่ยมาจบกันตรงที่ว่าจำได้เลย ครู แล้วผมก็ยังใช้มาถึงทุกวันนี้โดยตลอด
อืม
คือเขาตั้งให้ผมว่า ยากุซ่าหนุ่มโตเกียว เกาะ character นี้ไว้
โหปิ๊งเลยอ่ะ ปิ๊ง
โอ้โห
ไฟ พอพูดคำนี้ปั๊บแล้วภาพแอร์ในหัวมันใช่เลยอ่ะ
เออ
ใช่ผมอะผมพอผมปิ๊งปุ๊บผมเกาะพยายามเกาะอันนี้มา
เออ
เออเออเออจริงด้วย
ตลอด ยากุซ่าก็คือ
ยากุซ่าหนุ่ม
หนุ่มไม่แก่นะต้องหนุ่มด้วย
ไม่แก่
อ่าอ่า
นะ
ยากุซ่าหนุ่ม
อ่า
แล้วต้องอยู่ในโตเกียวนะไม่ใช่อยู่แบบ
ไม่ไม่ใช่
โอซาก้า
อ่
ไม่ใช่
เออ
า
ปทุมไม่ใช่ฟิวเจอร์
อ่า อ่า
เออฮะ
มึงต้อง
ยากุซ่าสแควร์สยามสแควร์แถวนี้อ่า
อยู่พารากอน ต้องอยู่พารากอนนะทองหล่อนะ
ว่าจะแพ้กล้าเออเออ
อ่า
มึงอย่าไปยากุซ่า
ยากุซ่า
เออที่มันไม่ควรจะไป
อะไรแบบ
เอ
นะ
ใช่ใช่
อ
เออ
keep character นี้ไว้
ไม่ไกลไม่ไกล
อ่า
ผม
ต้องอยู่ในเมืองอ่ะ
จะอยู่ในเมือง
อยู่
อ่
อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
ในเมือง
า
ไอ้ผมก็เลยแบบโอเคผม
อืม
get ก็เลยแบบ พยายามต่อไปจะเวลาจะซื้อสมมติซื้ออะไรมาใช้อะไรเงี้ยก็จะพยายาม
อ๋อ
keep ให้เกาะกันนี้ไปตลอด
นั่นแน่นี่ไงนี่ไงมีความแบบ
เออ
concept อยู่ในตัวด้วย
อ๋
เอออะไรประมาณนี้
นะพี่โอ้โห
อ
ประมาณนี้อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเพราะว่าถ้าเกิดไม่เจอครูโอผมอาจจะงม
เออปิ๊ง
เหมือนเขา
ไม่รู้
มอง
เนี่ย
จะอะไร
เห็น
ฟังแล้วยังรู้สึกว่าได้ประโยชน์เลยนะ
ได้
ครับ
ถึงแม้ผมจะไม่ไปเรียนกับครูโอแต่ว่าสิ่งที่แอร์
ครับ
ครับ
แนะนำเมื่อกี้ทำให้ผมอย่างว่าผมมีทางของผมเองแล้วนะ
อ่าฮะ อือฮึ
อืม
ว่า
ของพี่ปีคืออะไรครับ
ต่อไปนี้กูควรจะต้องคิด concept อะไรให้ชีวิตกูแบบ
อ่า
มี direct มีเส้นทางอะไรบ้างบ้างแล้วหรือเปล่าเพื่อให้แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
มีความสนุกในชีวิตด้วยอ่ะ
ครับ
ใช่ใช่ผมว่าบางคนที่ข้ามไม่ได้เหมือนเราสองคนเลยพี่ที่มันไม่เห็นเพราะว่าเราไม่
เออ
get ไอ้ยากุซ่าหนุ่มอย่างที่พี่แอร์เขารู้มานี่แหละเออ
เออ
อืม
เออ
character ที่ชัดเจนแล้วก็ปัก
ครับ
ของป้อมนี่เดี๋ยวกำหนดให้เลยนะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน
ได้เลย อะไรมาเลย
ป้อมมึงนึกถึงนี่นะ
อ่าฮะ
เป็นการ์ตูนดังมากเลย
อ่าฮะ
อืม
เป็นอาจารย์ของซุนหงอคง
โอ้
ชื่อผู้เฒ่าเต่า ถือไม้เท้า
โอ้ โอ้โหแล้วการ์ตูนหนังโป๊เพียบเลยอ่ะเจ้าเต่าอ่ะโอ้โหพี่
เท่นะผมชอบนะผู้เฒ่าเต่า
มาแว่นตาแล้วหลังต้องแบกผมไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห